เอาละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ Content War Thunder นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการได้รับพุ่มไม้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินโดยสักบาท เพียงแค่คุณเล่นเกมนี้แบบปกติ ก็คือเห็นไหมพุ่มไม้เนี่ยที่ติดอยู่บนรถเนี่ยผมไม่ได้เสียเงินซื้อเลยนะสักบาท มันตั้งห้าร้อยทอง ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม มา ผมจะแชร์วิธีการหาพุ่มไม้ฟรีๆนะสำหรับผู้เล่นสายฟรี เอาละอย่างแรก อย่างแรกนะครับ คุณต้องสำเร็จ Daily Task ก่อนนะครับ ก็คือ quest วันอ่ะมันจะให้มาสอง quest ใช่ไหมต่อวัน เมื่อคุณสำเร็จ quest อ่า Daily Task แล้วอ่ะ คุณจะสามารถมีสิทธิ์ในการซื้อ กดตรงนี้นะ Warbond Shop นะ ซื้อนี่ Special Task เห็นไหมเมื่อคุณกดอ่า Special Task กดซื้อปุ๊บ คุณก็จะได้ quest มันก็จะสุ่ม quest มาให้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู อ่ะ พอคุณกดซื้อ Special Task ใช่ไหม นี่คุณก็จะได้เห็นไหมคุณก็จะดูแล้วว่า แต่ละภารกิจให้ทำโหมดไหน ดูตรงนี้นะ Air เอ บี Air อาร์ บี แล้วก็ Air Sim อะไรแบบนี้ คุณก็ดูว่า quest ได้ทำเงื่อนไขอะไร แล้วคุณก็เลือกอันที่คุณพอจะทำได้ อย่างเช่น ผมเล่นรถถังเป็นหลักใช่ไหม ผมก็จะทำกาว อาร์ บี แต่ว่า โอ้โห Mission Maker อลังการไปว่า ใครจะไปทำไหวใช่ไหม ก็อ่ะ เรากดเลือกมาก่อนสัก quest หนึ่งครับ แล้วคุณกดเปลี่ยน quest ได้ครับ ถ้าคุณคิดว่า quest ที่คุณทำอ่ะมันยากเกินไปอ่ะ กดไปเลย เสียเงินนิดหน่อย อ่า เห็นไหม อันเนี้ยกลับเป็น quest เดิมเหมือนเมื่อกี้ละ เห็นไหม แค่นี้เอง คุณก็เลือกดูอันที่อันไหนที่คุณทำสะดวกทำนะ อย่างเช่น แอร์ เอ บี อย่างเงี้ยทำลายพาหนะภาคพื้นกับภาคพื้นภาคผิวน้ำเจ็ดสิบแปดตัว ด้วย strike aircraft อย่างเงี้ย คุณไหวปะล่ะ ใน arcade อะซึ่งผมไม่ทำอยู่แล้ว ผมนั่งรถถัง ผมก็ทำของรถถังดีกว่า อ่ะพอคุณเลือก quest ที่คุณทำไหวใช่ไหม คุณกด select quest มันก็มาอยู่ตรงนี้ เนี่ย เมื่อคุณอ่าทำ quest ตรงเนี้ยเสร็จอะคุณจะได้รับไอ้นี่ครับ <coughs> Special Task Medal เห็นไหมครับ ด้านขวาล่าง ของผมอะทำเสร็จไปแล้วห้าครั้ง อ่า ก็พอคุณเก็บครบห้าครั้งเสร็จปุ๊บ คุณก็มาดูนะว่าพุ่มไม้อยู่ไหนใช่ไหม อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม สองพันสองร้อย War Bond แต้มเขียวอะ แล้วก็ใช้อ่า Special Task Medal ห้าเหรียญเห็นไหมครับ เพื่อที่จะแลกเป็นกล่องสุ่มพุ่มไม้ ไอ้กล่องสุ่มพุ่มไม้นะครับ มันการันตีนะว่าคุณจะไม่ได้พุ่มไม้ซ้ำแน่นอน แล้วก็พุ่มไม้หนึ่งชิ้นสามารถติดได้รถทุกคัน เห็นป่ะ เห็นไหมครับ ผมเก็บมาฟรีๆตลอดเลยครับ อ่ะ นั่นแหละครับ ก็พอคุณเก็บปุ๊บ อ่า ไม่ได้ห้า ห้า quest ใช่ไหม แล้วก็มี War Bond สองพันสองร้อยเสร็จปุ๊บ คุณจะเห็นว่ามันยังล็อกอยู่ที่ อ่า rank ห้าของร้าน War Bond ซึ่งร้าน War Bond จะอัพเวลโดยการทำ Battle Pass ครับ คุณก็มาดูนะ Battle Pass เวลาคุณเล่นคุณเล่นปกติไม่ต้องห่วงครับ คุณถึงแน่นอน rank ห้าสบายๆเลย ซึ่งมันอยู่ที่เวลประมาณ นี่เวลห้าสิบเจ็ดเห็นไหมปลดร้านเวลห้าแถมได้ War Bond เพิ่มอีกตั้งแปดร้อยห้าสิบ ถ้าคุณทำ quest วันเสร็จทุกวัน แล้วก็ไอ้ challenge เนี้ยเสร็จนิดหน่อยแป๊บเดียวคุณได้ละพุ่มไม้ เห็นไหมผมจะมีพุ่มไม้เนี่ยที่ติดบนรถเนี่ยได้ฟรีหมดเลยนะ แล้วก็ติดเห็นไหม เห็นไหมว่าพุ่มไม้หนึ่งชิ้นอ่ะมันติดได้ทุกคันครับ เห็นไหม ผมก็ติดนี่ก็ติดเห็นไหม เอาละครับก็สำหรับคอนเทนต์นี้ก็มีแค่นี้แหละสำหรับคนที่จะเอาพุ่มไม้นะอย่าไปเสียเงินซื้อเสียดายตั้งห้าร้อยทอง ไม่เก็บเอาแบบนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อนดูแล้วก็นั่นแหละ คอมเมนต์ไว้แล้วกันถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ